ช่วงเย็นเราก็จะมีกิจกรรม สังสรรค์ กิจกรรมสังสรรค์ ฉะนั้นก็ พี่น้องพ่อแม่แล้วก็ญาติหลายท่านก็คงจะเข้าใจ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในโอกาสนี้ นี่คือ คุณพิยา
ตอนนี้นะคะแจ้งนะคะแจ้งไปยังชาวบ้านหนองเทพนะคะ ที่มีจิตศรัทธาทั้งหลายนะคะที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะคะทางโรงเรียนบ้านหนองเทพเรามีทานในปีหน้า
อ่านับในใส่ซองเลย อ่า ท่านไหนที่ยังไม่นับแต่ละสาย อ่าให้ท่านเอาลงไปนับ นับเสร็จให้ท่านใส่ซอง อ่าส่วนที่นับเสร็จแล้วเอาขึ้นมาวางบนโต๊ะไม่ต้องเอาลง ไม่ต้องเอาลงไม่ต้องเอาลงเอาแต่ยอดไปให้ เข้าใจเนาะเข้าใจไหม อ่าเข้าใจอ่าคงจะเข้าใจเนาะอ่า อ่าที่นับเสร็จบนโต๊ะอ่าไม่ต้องเอาลงไป แต่ที่กำลังนับอยู่ตรง